สวัสดีค่ะ พ่อกินข้าวอร่อยไหม <laughs> เอ๊ะมือใครยื่นมามือใครยื่นมาหยิบป้าดูจ้าดูก่อนดูก่อนดูก่อนเย้เย้เย้แม่เองแม่นี่เองเอ้าพ่อยูมาอีก <laughs> พ่อดันมาอีก <laughs>
เดินตามให้
วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีก้าง
2566 นะคะ
เนี่ยตรงนี้ไม่มีก้างไม่พอ
ปลาเตือชิ้นใหญ่ พี่สาวคนที่สองทอดให้แม่กินกับพ่อกินนะคะ อ้ำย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 ำโอ้ย ไหนไหนคนสวยใส่เสื้อสวยเสื้อตัวใหม่เอ้ยพี่สาวคนลูกสาวคนโตซื้อให้วันแม่10 ตัว <laughs> เสื้อสวยเชียว10 ตัวเลยนะเนี่ย นี่ไข่มดแดงด้วยนะคะไข่มดแดงหมกแม่กำลังหยิบไข่มดแดงกินเข้าไปแล้วค่ะ <laughs> ไข่มดแดงหมกค่ะกับส้มตำนะคะ เห็นไหมคะส้มตำอยู่นี่ <laughs> แล้วก็มี
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาป่น
พริกปลา
ปลาป่น ดูพ่อฮึพ่อฮึ พ่อฮึ คนหล่อนะเนี่ย คนหล่อนะนี่
อ่า
กินข้าวจะหมดชามแล้วเก่งจังเลย เก่งจังเลย พ่อกินข้าวหมดชามทุกวันเลยนะคะ
กินข้าวอร่อย
เอา
อืม
เอา
ไม่มีนะจ๊ะ
น้องกระรอกก็หิว น้องกระรอกก็หิวมากินฟักทองนะคะดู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  น้องกระรอกน้องชื่อถุงทองค่ะ น้องชื่อถุงทองนะคะอ้าวคันคันอะไรมดกัดเหรอ น้องชื่อถุงทองนะคะ กำลังกินอะไรมะเขือเทศด้วยกำลังกินมะเขือเทศอยู่นะคะ น่ารักไหมคะ น้องถุงทองน่ารักไหมคะ <laughs> กินฟักทองกับมะเขือเทศ อย่ากินเยอะละลูกเดี๋ยวท้องแตกตาย <laughs> ตอนนี้ก็มาดูพ่อแม่ต่อนะคะ โอ้โหคุณแม่สวยใส่เสื้อใหม่นะแค่
พี่สาวซื้อให้เป็น10 ตัว
<laughs>
กินข้าวอิ่ม
ดันถุงทองมาตรงนี้ เดี๋ยวไปจัดยาให้พ่อก่อนนะคะ ให้พ่อกับแม่มีหลังอาหารก็กินด้วย <laughs> พ่อก็มียากินหลังอาหาร 30 นาทีแม่ก็มียาหลังอาหารเหมือนกันนะคะ คนพูดก็มีนะคะ <laughs> อ้าว
แยกใหม่
แม่อิ่มแล้ว
ล้างมือ
แม่อิ่มแล้วมาล้างมือเหรอ
อืม
อ๋อ แม่กินข้าวเหนียวเสร็จ กินข้าวเหนียวกับส้มตำ แล้วก็หมกไข่มดแดง <laughs> แล้วก็ปลาทอดตัวใหญ่จ้า
ปลาตัวใหญ่ น้ำพริก
ตอนนี้เสร็จแล้วมาล้างมือ ล้างไม้ล้างมือ
กินข้าวเหนียวติดมือ
จ้า กินข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ล้างมือนะจ้า อ้าว พ่อก็กินหมดชามแล้ว มาดูกัน อ้าย พ่อกินข้าวหมดชามแล้วจ้า ดูสิคะ โอ้โห หมดชามแล้ว ว้าย เดี๋ยวจัดยาก่อน จัดยาก่อน จัดยา จัดยา <laughs> ยุไปยุมาน้องร้อง <laughs> ดันไปดันมาน้องกระรอกร้อง